หัวหน้าครับมันเก่งมากพวกเราไม่สามารถสู้มันได้จริงๆพวกเราก็นึกว่าเราจะฆ่ามันได้แต่เทพเจ้าข่อยมันแกร่งเกินไปครับท่าน แกไม่สมควรเป็นลูกน้องฉันอีกต่อไปแล้วฉันจะฆ่าพวกแกทิ้งไม่นะท่านผมจะมีประโยชน์กับท่านอยู่ผมขอโอกาสแก้ตัวใหม่เพราะผมจะทำใหม่ทุกอย่างให้มันดีขึ้นสำหรับฉันไม่มีครั้งที่สองเตรียมตัวตายซะไม่
โอมสิทธิแล้วเมื่อ
เอาละครับตอนนี้นะครับนะก็ถึงเวลาเจ้าบอสสุดโหดนะครับนะโอ้ที่จะมาถล่มเมืองของบักเทพเจ้าคอยฮ่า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 เอาละนะครับนะถึงคิวมาแล้วนะครับนะจบซีซั่นนี้คือไม่มีบอสตัวอื่นแล้วนะครับนะที่จะมาหยุดอยู่นะครับนะเออเอาล่ะฉันจะจัดการมันด้วยตัวฉันเองซึ่งตอนนี้นะครับบักข่อยร่างเกมมิ่งนะครับก็ได้ลงมาจากเมืองเทพเจ้าข่อยนะครับนะมาต่อกรเลยนะครับนะเออฉันน่ะไม่อยากให้ประชากรของฉันเสียแรงไปมากกว่านี้เอาล่ะแกเตรียมตัวตายได้เลยนะครับนะฮ่าฮ่าฮ่าแกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอส่งร่างคนแกมาแกคิดว่าจะจัดการฉันได้อย่างนั้นเหรอไอ้เทพเจ้าคอยหาเฮ้ยแกเป็นใครกันทำไมแกพูดกับเทพเจ้าคอยได้เทพเจ้าคอยส่งฉันมาเพื่อไม่ให้แกนั้นขึ้นไปยังบนโลกเอาล่ะฉันจะจัดการแกเดี๋ยวนี้แหละลุยมาแล้วนะครับนะโอ้โหพุ่งมาแล้วนะครับนะโอ้บักข่อยร่างมนุษย์นะครับที่เป็นร่างเกมมิ่งนะครับมาแล้วแคสเตอร์เกมเมอร์ซูเปอร์คอยฮ่าฮ่าแกเตรียมตัวตายได้เลยไอ้เบือกเฮ้ยเอาล่ะฉันจะจัดการแกด้วยเลเซอร์พลังตาเป็นออฟตัดยา แม่งเอ้ยอ่าทำอะไรกูไม่ได้อ่ะอ้าวตายซะงั้น นะครับเฮ้อเป็นไงล่ะเจอพลังของฉันเฮ้อเอาล่ะส่งฉันขึ้นไปทำไมมันส่งขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่พวกมันเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าแกคิดว่าฉันตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเจ้าเบือกฉันมีระดับพลังเท่าเทพเจ้าคอยนับภาษาอะไรกับแค่ร่างมนุษย์ของแกแกจะสู้อะไรฉันได้ไอ้โง่นะครับนะเฮ้ยเป็นไปไม่ได้นี่พลังของฉันก็เกือบระดับพลังเทพเจ้าคอยแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไม่จริงเป็นไปไม่ได้เฮ้ยมันมีมากกว่าหนึ่งตัวเหรอวะเนี่ยเอาล่ะฉันแฝงตัวอยู่ทุกที่เอองั้นแกเตรียมตัวตายได้เลยเริ่มเปิดเกมของจริงย่าโอ้ ฉันจะสู้จนตัวตายเทพเจ้าคอยจงมอบพลังให้แก่ข้า โอ้ข้าจะจัดการเจ้าเจ้าโง่จ้า อ้าวยังชนะอยู่ดีไอชิบหายนี่กูพยายามจะบิวให้มึงเก่งนะเนี่ยไอชิบหายมึงยังแพ้อีกอะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่เคยตายง่ายๆเว้ยไอ้โง่ฮ่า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 ถ้าอยู่ในโลกนี้ฉันไม่มีวันตายแกเหมือนเข้ามาในดินแดนของฉันดินแดนที่ฉันเป็นอมตะฮ่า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 แย่แล้วเทพเจ้าคอยโปรดมอบพลังให้แก่ข้าอีกรอบหนึ่งฮ่าไม่มีแล้วรอบสองรอบสามแกตายแน่ข่าวดีไม่ ฉันจะจัดการแกไม่มีรอบที่สองแล้ว ฉันโดนเออเออโอ้โหเรียบร้อยเออเออไม่เออตัว โอ้นี่ล้อการตายของไอ้มนุษย์คอยเฮ้อเสร็จเราแล้วอ่ามันโดนเสียงล่างแล้วฮ่าฮ่าฮ่าที่เหลือเราก็แค่ขึ้นไปหาไอ้เทพเจ้าคอยกันฮ่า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  เออพวกเราพวกเราได้ยินข่าวแล้วนะว่ามันสามารถกำจัดไอ้ข่อยร่างเกมมิ่งได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดาบอสตัวจริงของพวกมันได้โผล่มาแล้วเฮ้อพวกเราต้องหยุดมันไม่ให้มันขึ้นไปในเมืองของเทพเจ้าข่อยได้เอาล่ะพวกเราลุยมันบุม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 สายฟ้าไปทอโหฉันจัดการอยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่าแกคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยระวังด้วยตัวมันล่องหนต้องมองจากใต้เงาเท่านั้นฮ่าฮ่าฮ่าอะไรแกยิงฉันไม่โดนหรอกตัวฉันทะลุทุกอย่างข้าคือความตายอย่างแท้จริงฮ่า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 อะไรอะไรกันโอ้โหพวกเราลุมมันเร็วอ้ออ้ออ้อจะโดนมันแตะเด็ดขาดถ้าเราโดนมันแตะตัวเราจะหายไปเลยโอ้โหระวังโอ้โหนะครับแล้วโคตรโหดโอ้โหสูดจังโดนนะดูดิเออสูดโดนความมืดครอบสิงแล้วโอ้โหพวกเราจัดการมันเร็วเข้า ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครหยุดฉันได้และไม่มีใครแตะข้าได้ด้วยฮ่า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 เข้ามาสิโอ้พี่โตบอกโอ้พี่โตเอาสิมาสอบมาต้นตาโอ้โอ้โอ้เฮ้อเฮ้อพี่โตตีมันไม่โดนเลยเฮ้อตีมันยังไงให้โดนวะเนี่ยเออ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 ฮ่าฮ่าแกแตะฉันไม่ได้หรอกนะไอ้มิโนทอหน้าโง่เอาล่ะฉันจะจัดการส่วนที่เหลือแกเตรียมตัวตายซะเจ้าพวกธนูทั้งหลาย โอ้โหโอ้โหมันทำระเบิดบิ๊กแบงใส่เราระวังด้วยโอ้โหเราไม่เห็นตัวมันเลยตัวมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้อตัวมันล่องหนได้เฮ้อธนูก็ยิงมันไม่เข้าด้วยเฮ้อเออเออชิบหายแล้วมันเข้ามาใกล้ๆเราแล้วไม่ได้มันจะระเบิดบิ๊กแบงใส่เราหรือเปล่า โอ้เออแข็งโป๊ะนะครับนะโอ้โหเอาละเหลือฉันคนเดียวเอาละกูไปดีกว่าไม่อยู่แล้วโชคดีบ๊ายบายใครจะไปอยู่
ดีมาก
แกคิดว่าแกจะรอดยังไงไอ้โง่นะครับแอะนะครับโอ้โหแข็งตายกลายเป็นความมืดที่แข็งนะครับแล้วตัวก็หายไปด้วยนะครับนะเออโคตรโหด เอาแหละแสดงว่าตัวนี้เราเล่นกับมันธรรมดาไม่ได้นะครับนะเออพวกเราต้องปกป้องเมืองของเรา ไม่ให้มันไปบุกถึงเทพเจ้าข่อยได้นะครับเอาล่ะเจอกับเอเลนไททันนะครับตัวสร้างมาดูดิจะเป็นยังไงนี่เอาแบบโกงๆเลยเจอกับตัวหมอดฮ่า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 ข้าจะมายึดโลกใบนี้โลกเทพเจ้าข่อยทุกอย่างต้องเป็นของข้าจักรวาลนี้ฮ่ามาเลยมาแล้วครับมีคาสะรีวายนะครับร่วมกันโดดฟึบไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะเพราะว่าโอ้โหยิงเครื่องยิงสามมิตินะครับจะจับตัวก็จับไม่ได้นะครับนะจับไม่โดนสักตัวดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหพวกเราเสร็จหมดแล้วโอ้โหโดนความมืดครอบงำฮ่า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 พวกแกมันกระจอกงอกง่อยไอ้พวกโง่ อ่ะแล้วต่อมาเป็นบาเลียนะครับเจ้าบาเลียบอกฉันจะกันได้ทุกอย่างเอาล่ะไม่เว้นแม้แต่ความมืดข้าคือความสว่างที่ตรงข้ามกับแกเอาล่ะมาดูกันนะครับนะความมืดอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วแกกลัวใช่ไหมล่ะแกเลยไม่อยากตัวมืดแบบฉันเอาละข้าจะคืบคานฆ่าแกอย่างช้าๆเอาล่ะนะครับไอ้นี่บอกความสว่างความสว่างนั้นอยู่แก่ข้าความสว่างจนมอบให้แก่ข้าและทำให้ข้านั้นไม่โดนตบตาจากความมืดนะครับนะเอาละยังไงนะครับนะโอ้โห โดนไปเฮ้ยเออฮ่าฮ่าสุดท้ายตัวเจ้าก็แข็งกลายเป็นความมืดให้กับข้าซะข้าจะดูดกินพลังทุกอย่างนะครับนะโอ้โห เอาละเว้ย เอาละครับต่อมาศูนย์กองทัพรวมของพี่โตนะครับนะเออสีมาเสือมาต้นเตอพวกเรารวมพลนะสี่มาต้นตานะครับนะเอาละเว้ยรวมพลพี่โตนะครับนะสิบหกนายนะครับลุมสู้กับบอสแห่งความมืดผู้ไม่มีใครแตะได้นะครับนะเอาละลุยมาแล้วนะครับนะพี่โตบอกเออสีมาสามมาต้นตาพุ่งไปแล้วได้หรือเปล่าชนได้หรือเปล่าปึ๊บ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 หุ้ยชนไม่ได้ทะลุเลยฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกมันกระจอกพลังแกมันงอกง่อยเกินไปฮ่าฮ่าฮ่านี่โดนข้าบีบคอซะโอ้ไม่ไม่อาสีมาสมต้นตาโอ้โหเรียบร้อยนะครับนะตายหมดนะครับนะไอ้นี่บอกเอ๊ะแกฆ่าหัวหน้าฉันเอาเชือกฉันไปกินโอ้โห ไอ้โง่เอ้ยไอ้เตี้ยโยนเท่าไหร่ก็ไม่ถึงหรอกเอ๊ะแกจะบอกว่าฉันนะเว้ย เอาละหนึ่งสองแกอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนของมันวะอ่าเรียบร้อยนะครับโอ้โหแอะนะครับตายนะครับโอ้โหพี่โตตายเรียบนะครับนะโอ้โหขนาดพี่โตพูดไปยังไม่ ยังเอาไม่อยู่อ่ะดูดิแล้วดูดิพวกนี้คือแบบโอ้โหพี่โตซีมองเท่งทุกตัวเลยอ่ะดูดิ อ่างั้นเจอกับแก๊งคุดแก๊งคุดบอกอย่า พวกเราคือคุดไทยชนมันเลยนะครับปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหชนมันไม่ได้ฮ่าฮ่าข้าจะบีบคอเจ้าแล้วก็ใช้พลังความมืดครอบงำซ่าไอ้คุดไทยเฮ้ยจะปะจับปะจับโอ้โหคุดไทยโอ้โหเรียบร้อยนะครับคุดไทยเจอเรียบร้อยโอ้โดนควบคุมจากความมืดนะครับตายไม่มีใครรอดสักตัวนะครับนะมันเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วต้องหยุดมัน เอาล่ะงั้นต้องเจอกับจ่าเฉยกับอาจารย์ชัดชาตินะครับนะนี่เพื่อนร่วมทีมปั๊บไปแล้วครับนะอาจารย์ชัดชาติเอ้ยไม่ใช่จ่าเฉยนะครับนะเออตัวอะไรกันวะเนี่ยฉันไม่สนใจหรอกไอ้หน้าโง่แบบนี้ฉันสนใจอาจารย์ชัดชาติมากกว่าเออแต่ฆ่ามันดีกว่านี่โอ้จ่าเฉยโอ้โห damage สูงมากเลยนะครับนะดูดิมันหยุดทุกอย่างเลยอะนะครับตอนนี้อาจารย์ชัดชาตินะครับนะมาแล้วเฮ้อรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วมามาเจอกับฉันนะครับแล้วคุณจะเดินไปไหนวะเนี่ยอ้าวเดินไปไหนวะนะครับนะอาจารย์ชัดชาติบอกเฮ้อแกแกอยู่ไหนโอ้ โหโอ้โหแข็งเรียบร้อยนะครับโดนความมืดครอบกินนะครับนะตายโอ้ อ่าไม่ว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นอินทรีแดงนะครับร่วมมือกับฝูงผึ้งนะครับนะที่จะบินเข้าไปต่อยมันนะครับนะเอาละพวกเราร่วมมือกัน ไม่มีใครหยุดข้าได้อ่าเปิดกลอะไรมายิงฉันยิงไม่เข้าหรอกเว้ย โอ้โหนะครับ missile อัดเข้าไปหยุดมันให้อยู่ไอ้แลมโบ้อินทรีแดงนะครับนะฉันหยุดมันอยู่เอาละยิงเข้าไป โอ้โหโอ้โหยิงเท่าไหร่ก็ยิงฉันไม่โดนหรอกฮ่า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 จะหนีไปไหนเไม่ไม่ไม่เอออ่ะ โอ้โหเรียบร้อยเออแข็งโป๊ะนะครับนะไม่นะแลมโบ้สีแดงของฉันเอาล่ะเหลือแต่แค่ฉันคนเดียวแล้วแบบคลาสสิกฉันจะยิงแกนี่เนี่ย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 โอ้โหยิงเท่าไหร่มันก็ไม่ตายวอหนึ่งเรียกวอสองขอกำลังเสริมช่วยด้วยไอ้ปื๊ดแกอยู่ไหนวะเนี่ยเออมาช่วยฉันเร็วเออเออมันมาแล้วเราไม่เห็นตัวมันง่ายๆเราต้องมองทะลุผ่านหมอกควันเท่านั้นถึงจะมองเห็นมันได้เออตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วนี่นี่นี่ยิงอัดเข้าไปก่อนนี่นี่เราต้องโอ้โหนะครับนะต้องยิงเห็นผ่านหมอกเท่านั้นนะครับนะเอาละเอาละเอาละเฮ้อเฮ้อหนีก่อนเออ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 เอาเออมันอ้อมไปไหนของมันวะนี่เนี่ยนี่เนี่ยอ๋อจะหนีไปไหนเฮ้อเฮ้อไม่ไม่อ้า เริ่มดูทางไอชิบหายตกเลยตกน้ำตายนะครับ แล้วโอ้โหนะครับนะมันไม่กระโดดลงน้ำไปด้วยเว้ยเฮ้ยนะครับไอตัวนี้มันมีความคิดปะเนี่ยนะครับนะเออมันเดินขึ้นมาจากน้ำเฉยอะนะครับนะ เอาล่ะครับต้องเจอกับสามตัวนี้ที่ผมสร้างมานั่นก็คือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ตามด้วยไอ้ปื๊ดที่ได้วอมาจากอันนี้นะครับนะเออเอาล่ะทีมนี้ทั้งสามคนแล้วก็ซุปเปอร์บ็อกนะครับนะนี่สุดยอดนักมวยการต่อยและการปัดทุกอย่างนะครับนะเอาล่ะพวกเราลุยนี่เออเออไม่รู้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 ฟิวาไปแล้วนะครับนะโอ้ตัวอะไรเองวะเนี่ยไม่รู้ไม่รู้อยู่นั่นแหละเอาล่ะฉันจะจัดการทุกอย่างเลยไหนแกอยู่ไหนตุ๊ดตุ๊ดอะไรอะไรอะไรโอ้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 โหโอ้พวกแกมันเยอะจริงๆเลยเฮ้ยฉันแยกร่างได้นะพลังขี้เมาของฉันมีอย่างไรขีดจำกัดนะครับนะเออเออเออจะประจ่าเออโอ้โอ้ยโอ้ยขอพักก่อนได้ไหมเนี่ยคอมกูจะระเบิดเฮ้ยอ้าอ้าโอ้โอ้โอ้โหเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยดูไม่ออกนะครับนะเออแต่ที่รู้ก็คือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ไม่สามารถจะสู้ได้ดูดิดูดิมันแผ่ขนาดรังสีความมืดของมันอ่ะคือดูดินะครับแต่วัยรุ่นทำอุปกรณ์ก็ไม่ยอมแพ้นะครับนะวาร์ปเสกตัวละครมาเรื่อยๆนะครับนี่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 ยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปยิงอัดเข้าไปนะครับนะเออแต่ตัวบอสแห่งความมืดตัวนี้นะครับนะมันก็กำจัดทุกอย่างเลยว่ะนะครับนะนี่นี่นี่หุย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 เอาเลยเว้ยไอ้ปืนนะครับใช้พลังพายุแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้ข้าจะจัดการเจ้าอย่า ไอ้ปืนตีพ่อตีแม่อย่าเออตายนะครับนะไอ้ปืนกูยังตายเลยนะครับนะฮ่าฮ่าเหลือตัวจริงแล้วสินะตัวจริงแกอยู่นี่ใช่ไหมฮ่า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 เอาละจะจัดการแก ฮ่านะครับนะเลือดมันไม่มีลดเลยนะครับผมว่าเนี่ยนะครับนะเลือดมันไม่เคยลดเลยมากกว่านะครับนะไอตัวนี้ดูดิดูดินะครับนะโอ้โหทั้งสองตัวพยายามร่วมมือกันแต่ถ้าก็ไม่มีทางสู้นะครับนะดูดินะครับนะฮ่าฮ่าอันนี้ตัวอะไรเนี่ยแกทำอะไรได้เฮ้ยฉันน่ะฉันจะต่อยแกเฮ้ยแต่ฉันต่อยแกไม่ได้ไม่โดนชิบหายแล้วเฮ้ยเอาละเอาละนี่ฉันจะจับตัวแกเออจับปะจะโอ้ยล้มนะครับนะวิ่งเฉยๆมันก็ล้มนี่เอาโอ้โหเรียบร้อยนะครับเจอวิ่งดักใช่ไหมเออเจอพลังความมืดฉันครอบงำไปซะดูดิโอ้ โอ้โหดูดิโคตรเจ๋งอ่ะนะครับนะ ตาย
โคโคลาโคชีพีเอสันมีตา
เอาแล้วเว้ยนะครับน้องดอบอก
เฮ้หนูจะจัดการมันเอง
เอาละมาดูกันนะครับ เฮ้ยพวกเราหยุดมันเร็วชาวสควิดเกมยิงมัน ความเกมสควิดเกมอะไรอย่างนั้นเหรอแกเตรียมตัวตายได้เลยสควิดเกมอะไรบ้าบอ
ดีโคโคลาโคชีพีสันมีตานะครับโอ้ยยิงมันไม่เข้าเลยชิบหายแล้ว
เขาจะจัดการทุกอย่างที่เป็นของไอ้เทพเจ้าคอย
โอ้โหน้องดอนะครับใส่ปืนคนแหลกแต่ยิงไม่เข้าสักดอกนะครับนะเออนี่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 น้องดอนะครับนะมองเห็นด้วยนะครับโดยตาเปล่านะครับยิงอัดเข้าไปนะครับนะเออน้องดอเป็น robot นะครับนะเลยมองเห็นนะครับแต่อันนี้ยิงไม่เข้าเลยนะครับนะเออสักนัดนะครับน้องดอบอกเอ้ยเหนื่อยนะครับนะ
เออเหนื่อยแกก็เตรียมตัวตายได้เลย รายต่อไปคือเจ้าอ๋อน้องดออย่างนั้นเหรอ
ฉันใส่แหลกแล้วไม่นะทุกคนฉันไม่ไหวแล้วไม่อ่า
โอ้โหเรียบร้อยนะครับน้องดอก็เดี้ยงโอ้พวกเราน้องดอตายแล้วยิงมันแล้ว ยิงใส่ใครวะน่ะนะครับนะโอ้โหยิงไม่โดนสักดอกนะครับโอ้โหเรียบร้อยเจอพลังกระโหลกความมืดนะครับนะดูดิเลือดมันไม่มีลดเลยอ่ะนะครับนะดูดิ พวกเราหยุดมันเร็วเอามันให้ตายแล้วเข้านะครับนะตรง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 โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่แหละเขาเรียกว่าบอสตัวใหญ่ของจริงนะครับนะบอสโหดของจริงนะครับนะเออในซีซั่นนี้มันจะมาเบื้องเทพเจ้าข่อยให้ได้นะครับให้สำเร็จนะครับนะซึ่งมันจะทำได้หรือเปล่านะโอ้โหตายเรียบร้อยตายแล้วตายอีกนะครับนะไม่มีใครสู้สักคนเฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่าแก ตายต่อไป เออเร็วเข้ายิงเข้าไปยิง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 โอ้โหนะครับนะเรียบร้อยตายไปดึงใครอยากตายบ้างฮึดจะประจะโอ้โอ้โหพวกเราตายกันหมดแล้วกูขอโดดน้ำตายดีกว่าไปแล้วเว้ยเฮ้ยวิ่งหนีแล้วโอ้โหแล้วเข้ามึงจะขี่คอกูไปไหนวะเนี่ยอ่ะเรียบร้อยนะครับคาจะเถียงกันตายรวดสัวนะครับ ฮ่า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 ไอ้คอยแกดูจากบนฟ้าอยู่ใช่ไหมลูกน้องแกเนี่ยตายหมดแล้วนะเว้ย
อ่าเอาละครับต่อมารวมเหล่าสรรพสัตว์นะครับนะเออไม่ว่าจะเป็น Terror Bird มังกรโอ้โหสี่ท่านะครับราชามังกรแล้วก็ Mosquito นะครับนะบักยุงยักษ์นะครับนะแล้วก็ยุงตัวเล็กด้วยนะครับเออแล้วก็มังกรจาก Minecraft นะครับโอเคเอาละไป มาแล้ว
ฮ่าฮ่าพวกเราสัตว์จากเทพเจ้าคอยอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีดิฉันจะแกแกไปเลี้ยงละกันไอ้พวกนี้
เออพวกเราหยุดมันแล้วนะครับ เออเหล่ามังกรโอ้โหเรียบร้อยนะครับมังกรจาก Minecraft แข็งโป๊ะนะครับโดนความมืดครอบงำมาครับโอ้โหเรียบร้อยพวกเราหยุดมันแล้วเข้าไม่งั้นมันจะสูญสิ้นทุกอย่างจากอวกาศโลกใบนี้กูพูดอะไรของกูวะเนี่ยนะครับเออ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 โอ้โหโอ้โหราชามังกรใส่แหลกนะครับนะมีพลังอะไรใส่หมดนะครับนะแต่รู้สึกว่าสิ่งที่ยิงออกมาจะไม่เข้ามันสักดอกเลยนะครับนะยิงไม่โดนยิงแบบทะลุผ่านออกไปเลยนะครับนะโอ้โหเอาล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเนี่ยเจ้าเป็ดแก
แกควรจะตายได้แล้วนี่นะครับนะเอาแต่เจ้าเป็ดเนี่ยเจ้าเป็ดมันทำอะไรของมันวะเนี่ยนะครับนะ
อ่าโอเคมันตายแล้วเอาละลาต่อไปนะครับนะดูครับโอ้โหราชามังกรเยอะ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 เฮ้ยฉันเป็นสัตว์ราชามังกรที่ไม่เคยยอมแพ้ใครฮ่าฮ่าเดี๋ยวแกได้แพ้โอ้โห
เปิดอันติมันใส่รัวเลยเว้ยเฮ้ยเครื่องกระตุกเลยนะครับราชามังกรนะครับปล่อยแบบไม่ยั้งเลยคราวนี้โอ้โหข้าโกรธแล้วนะ
นี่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 ฮ่าโกรธก็เรื่องของแกสินี่แกก็เตรียมตัวตายได้เลยพายุโง่ๆแกทำให้ฉันไม่ได้หรอก
โอ้โหราชามังกรตายเลยเว้ยเฮ้ยนะครับนะโคตรโหด
ฮ่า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 ตายซะฉันเลี้ยงเจ้าน่ะไอเทพเจ้าคอย
เอาล่ะแกมันคนบาปฉันจะจดไว้ในบัญชีหนังหมาแล้วก็เอาลูกศรยัดหน้าแกซะฮ่าฮ่าฮ่าเพราะฉันคือยมบาลที่เก่งที่สุดในนรก
นรกไหนหรออยากรู้
โอ้นรกแค่ของประเทศไทยอ่ะ
ฮ่าแต่ฉันเป็นราชาปีศาจของทุกจักรวาลนรกเว้ยนะครับ
โอ้ชิบหายแล้วนะครับนรกประเทศไทยจะสู้ไหมเนี่ยเอาล่ะยมบาลเราจะจดแกไว้ในบัญชีหนังหมายิงไปแล้วนะครับนะได้หรือเปล่านะครับได้ผลหรือเปล่าปั๊บโอ้โหทะลุผ่านออกไปเฮ้ยติดอยู่เว้ยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าพลังเจ้ามันทำให้ข้าเจ็บได้นะเนี่ยแต่ก็ช่างเถอะฮ่ามันทำอะไรข้าไม่ได้อยู่ดีนี่แน่เป็นไงล่ะทีเดียวโอ้โห
เฮ้ยกูมาทำอะไรตรงนี้คนเดียววะเนี่ยเออไอชิบหายนี่จิ้มก็ไม่โดน แกตายซะอ่ะเรียบร้อยนะครับนะ
อ๋อเป็นไงล่ะจิ้มอะไรของมึงนะครับ
ตายนะครับโอ้ย นะครับพลังพอจะทำให้มัน เอ่อจับตัวมันได้อยู่นะครับตะกี้นะครับมาบัญชีหนังหมานะครับนะแต่ก็ ไม่ได้อยู่ดีตาย
อ่าแล้วคู่ต่อไปก็คือไซตามะไซตามะบอกเฮ้ยฉันจะต่อยหน้าแกฮ่าฮ่าฮ่าเอาละนี่หมัดลมเรามาเจอกันใหม่นะ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเฮ้ยไปไปไม่ได้เอาละนี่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 หมัดไป เป็นไงล่ะเจ้าเบือกหมัดนี้ถ้าใครโดนทุกคนตายหมดเฮ้ยเอาละเฮ้ยมันไม่ตายเว้ยเฮ้ยนะครับข้าไม่ตายยังไงล่ะงั้นแกเจอพลังข้าหน่อยเป็นไงข้าเคยเจ้าเคยเจอเจ้าจากจักรวาลหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนั้นเจ้ายังเด็กอยู่ข้ายังไม่เคยเห็นเจ้าตอนโต
นะครับนะมันใช้พลังระเบิดความมืดแล้วนะแต่ไซตามะไม่ตายว่ะนะครับนะทำไมอ่ะนะครับเออไซตามะพยายามที่จะ เออเฮ้ยไซตามะก็ไม่ตายพลังเหมือนกันนะครับแปลกเว้ยเฮ้ยนะครับสองคนนี้สูสีกันหรือเปล่านะครับนะอย่าบอกนะไซตามะมึงจะไม่ตายเนี่ยนะครับนะเออไซตามะอาจจะเป็นคนที่หยุดอยู่ก็ได้นะครับนะเป็นไปได้ไหมนะครับไอ ไซตามะมึงอยู่นิ่งๆดิผมอยากรู้ว่าพลังมันเข้าไซตามะหรือเปล่านะครับนะเออเอาละอะใส่มาใส่มา ใส่มา ปึ๊บระเบิดเลยระเบิดระเบิด เฮ้ย พลังไอ้นี่นะครับไม่สามารถจัดการไซตามะได้ว่ะ นะครับนะระเบิดตัวแล้วก็แล้วนะแล้วก็ไอไซตามะก็ไม่สามารถฆ่าไอ้นี่ได้เหมือนกันดูดิ แสดงว่าสองคู่นี้เสมอนะครับนะถ้าใส่กันแล้วจริงๆเนี่ยนะครับเออแสดงว่าฝีมือนี่เท่าไซตามะเลยนะไอตัวนี้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะก็คือป้าป้าป้า แน่แน่แน่แก๊งมินเนี่ยนนะครับนะพวกเราจะใส่มันเอาให้พวกนั้นหัวโตไปเลย
นะครับนะฮ่าเจ้าโยนอะไรใส่ข้าไม่เข้าหรอกไอ้พวกโง่เอ้ยไอ้พวกตัวสีเหลืองฉันเคยเจอแกแล้วแกน่ะเป็นแค่ทาสรับใช้โง่ๆเองของเออมันชื่ออะไรนะฉันจำมันไม่ได้แต่ช่างมันเถอะ
พวกเราหนีแล้วอ้าพวกมันจะฆ่าเราแล้ว
นะครับนะโอ้โหโยนยังไงก็โดนไม่โดนนะครับนะทะลุดินะครับดูดิฮ่าฮ่าแกโยนยังไงก็ทะลุฉัน
พวกเราโยนจะหยุดจะหยุดโยนไปเรื่อยๆโยนไปเรื่อยๆ
นะครับนะโอ้โหนะครับมันไม่มีทางเกิดขึ้นเลยอะนะครับโอ้โหเรียบร้อยตายนะครับดูดินะครับ
พวกเราเหมือนรอมันให้เราฆ่าเราเลยนะครับนะ
โอ้โห ดูดิดูดิฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะกลืนแกฉันจะกลืนกินแกทีละคนไปเลยนะครับนะ
พวกเราหนีแล้วอ้าว
นะครับนะโอ้โหตายทีละคนนะครับสู้ไม่ได้หรอกนะครับนะดูดิดูดิ
พวกเรารวมกันโยนแล้วเข้าเออเอามันไปอยู่แล้ว
นะครับนะโอ้โหไม่มีสามารถที่จะสู้ได้เลยนะครับนะเรียบร้อย อ่ะงั้นผมมีแผนผมจะเอาพวก snowman นะครับนะโยนใส่มันเลยแล้วก็จับตัวมันไว้เผื่อจับได้นะครับนะนี่นี่นี่โยนไปโยนไปปุ๊บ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 เป็นไงปุ๊บปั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 ๊บสร้างตึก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 นี่ล็อกได้ไหมโอ้อันนี้มันคืออะไรกันโอ้อ่ะตัวฉันติดโอ้ฮะเป็นไปไม่ได้โอ้ข้าโอ้
พวกเราจับมันได้แล้วทุกคนโอ้โหแม่งศักดิ์สิทธิ์พลัง snowman นะครับนะ
อ๋อปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ปล่อยข้าโอ้โห
พวกเราจับมันไว้พวกเราได้แค่จองจำมันเท่านั้นนะแต่เราไม่สามารถฆ่ามันได้นะครับนะทำได้แค่นั้นแหละนะครับนะนี่เขาเรียกว่าจองจำนะครับแสดงว่าอาวุธของ snowman มีพลังของเทพอยู่หรือเปล่านะครับนะเออเป็นอาวุธของเทพหรือเปล่านะครับสามารถจับตัวละครโหดๆได้ทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไซตามะเออเทพเจ้าข่อยไอเทพเจ้าข่อยเนี่ยยังไม่เคยลองมันเป็นเพราะว่าเทพเจ้าข่อยฆ่าเร็วเกินไปนะครับนะเอออาวุธเทพเจ้าข่อยพูดผิดนะครับนี่ดูดิ
อ๋อปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะครับ
โอ้โหเรียบร้อยนะครับโดนจับด้วย snowman นะครับ อ่ะแล้วต่อมาเจอเหล่าพืชปะทะซอมบี้นะครับนะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับนี่นี่พวกเรายิงยิงใส่มันเลยนะครับนะก็จะไม่เข้าอีกตามเคยนะครับตัวอะไรที่ยิงนี่คือตายหมดนะครับนะดูดิโอ้โหเรียบร้อยเละตายไม่มีใครรอดอะบอกไว้เลยนะครับแข็งโป๊กกลายเป็นความมืด เอาล่ะงั้นแกต้องเจอข้า
จะมาแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาล่ะนะครับนะข้าจะใช้พลัง Gas Blaster ของฉันนี่ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านี่แต่ตัวแกลอยนะตะกี้เอาล่ะนี่
โอ้โห ยิงไปไหนวะน่ะนะครับนะเฮ้ย เฮ้ยพลังแซนฆ่ามันได้ว่ะอะไรกันวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนงงว่ะแซนไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแต่ทำไมมันฆ่าอุ้ยมันฆ่าได้ว่ะนะครับ เฮ้ยขอใหม่ดิตะกี้มันทำอะไรอุ้ย โอ้โห อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันจับไอ้นี่ลงดินนะครับนะมันเกิดจาก เอ่อกระดูกนะครับนะกระดูกที่ลอยขึ้นไปแล้วทำให้นั่นจมดินนะครับนะก็คือสรุปไม่ได้ตายจากพลังแซนแต่ตายจาก skill ของแซนที่จะทำให้ไอ้หมอนั่นตกดินมากกว่านะครับนะดูดิโอ้โหก็นึกว่าโหดนะครับ อ่ะงั้นธานอสธานอสธานอสบอก
โอ้เอาล่ะข้าจะดีดนิ้วเจ้านี่เป็นไงล่ะ skill ข้าสามารถทำให้เจ้าตายได้
นี่ตายเตี่ยมึงดีนะครับนะเรียบร้อย
โอ้โหแม่งกูตายเองซะงั้นโอ้โห เอาล่ะแล้วจบท้ายกันไปด้วย อาวุธเทพเจ้าคอยเจ้าเรียกข้าอย่างนั้นเหรอฮะข้ากำลังยุ่งเลยนะ จะทำอะไรก็รีบทำอืมแกบังอาจเมินข้าอย่างนั้นเหรอแกไม่รู้พลังฉันสินะว่าฉันโหดขนาดไหนฉันน่ะไปทุกจักรวาลมาแล้วแล้วก็เห็นทุกพลังแต่ฉันไม่เคยเห็นและไม่เคยได้ยินเสียงเรียงนามของเทพเจ้าคอยได้ยินแต่ชื่อเสียงว่าในจักรวาลนี้มีเทพเจ้าคอยเท่านั้นที่เป็นคนคุมที่นี่เฮ้ยก็ใช่น่ะสิฉันจะไปแคสเกมต่อแล้วนะแกจะให้ฉันทำอะไรเนี่ยอ่าสิ่งที่ฉันต้องการอย่างเดียวคือพลังของเจ้าและข้าจะยึดจักรวาลทุกจักรวาลได้สำเร็จเฮ้ยเบื่อจริงๆเลยโอเคเอาล่ะเริ่มกันเลย
อ่าเอาล่ะท่านผู้ชมนะครับนะจบกันไปที่ฉากนี้นะครับมาศึกระหว่างสองฝั่งนะครับนะเอาละเว้ยบอสที่โหดที่สุดนะครับนะมีพลังแห่งเงาปีศาจราชานรกทุกจักรวาลนะครับกับเทพเจ้าข่อยที่มีมันอยู่แค่จักรวาลเดียวนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงหนึ่งสองลุยมาแล้วโอ้ยปะจ๊ะปะจ๊ะกูบอกไม่ทันอ๋อโอ้โหโอ้โหจมดินเลยแม่งโอ้ย
เฮ้ยฉันเบื่อจริงๆเลยนะ ชอบมาท้าฉันแล้วก็ตายให้ฉันดูเนี่ย
เฮ้ยท่านผู้ชมขอใหม่ดิเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนดูไม่ทันนะครับ
โอ้โหโอ้โหเข้าใจแล้วครับพี่อ้า กูเป็นบอสภาษาอะไรเนี่ยโอ้โหไม่เห็นจะโหดเลยเป็นผลหน้าปูทางมาต้องสาม อี พี เพื่อที่จะมาตายอย่างนี้นี่นะนะครับนะ
เฮ้ยนะครับนะฉันน่ะเป็นคนสร้างแกฉันน่ะเห็นแกตั้งแต่แกยังเป็นหมอดแล้วแกยังคิดว่าพวกแกมีชีวิตจริงอย่างนั้นเหรอพวกแกเป็นแค่เศษซากของเกมแถบไหนพวกโง่เฮ้อเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แหละ คุณก็ได้เห็นแล้วนะว่าใครเก่งที่สุดในเกมบ๊ายบายสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ
ช่วยด้วย